ครับ ตอนนี้ก็สภาพทีมสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ก็พร้อมที่จะเจอกับสิงคโปร์เจ้าภาพในพรุ่งนี้แล้วครับผม
โอเคครับ หลังจากมีโอกาสได้ลงสนามทั้งตัวจริงและตัวสำรองอ่าคิดว่าตัวเองอ่ะมีอะไรที่ต้องปรับปรุงเพื่อจะเล่นร่วมกับเพื่อนๆในทีม
ครับก็ แน่นอนครับผมเป็นกองหน้าอะไรเงี้ยก็อยากจะทำประตูให้ได้ครับซึ่งซึ่งในรายการนี้ก็ยังไม่มีประตูก็พยายามจะทำ ทำงานให้หนักแล้วก็ ทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วครับเพื่อเพื่อชัยชนะของทีมแล้วก็เพื่อที่จะเบิกสกอร์แรกของตัวเองให้ได้ครับ
อ่าโค้ชมาโน่มีการกระตุ้นอ่าผู้เล่นที่เป็นตัวสำรองอย่างไร หลังจากที่มีคำชมเข้ามาว่าแบบ เมื่อตัวสำรองลงไปสามารถเปลี่ยนเกมได้อะ
ครับแน่นอนครับก็หลังจาก ผ่านมาสามเกมอะไรเงี้ยซึ่งแต่ละคนก็พยายามช่วยเหลือกันภายในทีมแล้วก็ คนที่แบบไม่ได้ลงอะไรเงี้ยหรือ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 ลงน้อยอะไรเงี้ยก็มีการฝึกซ้อมแล้วก็เตรียมตัวอยู่เสมอแล้วก็โค้ชมาโน่ก็พยายามบอกให้พวกเรากระตุ้นกันภายในทีมถึงแม้จะบางคนอาจจะแบบมีโอกาสน้อยอะไรเงี้ยแต่แต่ทุกคนมีมีส่วนร่วมกับทีมทั้งหมดสามสิบคนอะไรเงี้ยก็พยายามผลักดัน เพื่อนร่วมทีมกันแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ
กดดันไหมครับที่ต้องชนะและเพื่อจะเป็นแชมป์กลุ่ม
ไม่ครับเพราะว่าสามเกมที่ผ่านมาอะไรเงี้ยซึ่ง ทุกอย่างมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆภายในทีมอย่างอย่างอย่างที่แฟนบอลเห็นหรือหรือหรือทุกคนเห็นอะไรเงี้ยมันมีการ พัฒนาในแต่ละแมตช์มาโดยตลอดอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเราพยายามผลักดันกันครับแล้วก็แน่นอนครับเรามีเป้าหมายเดียวกัน ซึ่งผ่านเข้ารอบต่อไปแล้วก็ เป็นเป้าหมาย ของทีมที่ที่ที่เราต้องการกันครับผม
อ่าเป้าหมายของตัวเองครับหากพรุ่งนี้ได้รับโอกาสได้ลงเล่น
ครับก็แน่นอนครับผมเป็นศูนย์หน้าครับก็ถ้ามีโอกาสพรุ่งนี้ก็อยากจะยิงสิงคโปร์ให้ได้ครับแล้วก็อยากจะเบิกสกอร์แรกปลดล็อกให้กับตัวเองแล้วก็ อยากให้ทีมได้รับชัยชนะและเป็นแชมป์กลุ่มครับ
อยากเจอทีมไหนไหมครับในรอบรองเป็นพิเศษ
ก็อย่างที่ทุกคนรู้ครับเพราะทุกคนโฟกัส ในในทุกๆแมตช์อยู่แล้วซึ่งซึ่งเราก็ไม่ไม่รู้แล้วก็คาดการณ์ไม่ได้ว่า ว่าผล การแข่งขันของวันพรุ่งนี้ของเราจะเป็นยังไงหรือหรือของคู่อื่นจะเป็นยังไงซึ่งแน่นอนครับเราเราทำการบ้านกันอย่างหนักอยู่แล้วไม่ว่าจะเจอทีมไหนครับ
ฝากถึงแฟนบอลช้างศึกที่อยู่ที่บ้านแล้วก็ตามที่มาเชียร์ที่สนามนะครับ
ครับก็อยากฝากแฟนบอลนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับทีมชาติ ชุดใหญ่นะครับแล้วก็ ใครที่อยู่ที่สิงคโปร์หรือแวะเข้ามาชมมาเชียร์พวกเรากันเยอะๆนะครับพวกเราจะทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็แฟนบอลที่อยู่ทางบ้านครับก็ร่วมส่งกำลังใจให้กับทัพช้างศึกของพวกเราได้นะครับทางช่องเจ็ดหรือทางช่องไหนก็ได้ครับที่ที่ที่มีการถ่ายทอดสดก็อยากให้เป็นกำลังใจให้พวกเราครับแล้วก็พวกเราจะทำหน้าที่ ของเราให้ดีที่สุดครับผม